วิธีแก้ปัญหาผมร่วงผมบางอันดับหนึ่งที่ทำตามแล้วเห็นผลแน่นอน หลายๆคนนะครับที่มีปัญหาผมร่วงผมบางก็จะนึกถึงแชมพูสระผมเป็นอันดับแรกใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วสาเหตุทั่วไปที่ basic ที่ทุกคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้เนี่ยคือการขาดสารอาหารและวิตามินแร่ธาตุโดยที่เราไม่รู้ตัวครับตัวเซลล์รากผมที่ผลิตเส้นผมเนี่ยถ้ามันสารอาหารไม่เพียงพอจะทำให้มันผลิตผมออกมาได้เส้นเล็กลีบแล้วก็บางนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น zinc นะครับสังกะสีที่ช่วยในการสร้างโปรตีนให้กับเส้นผมนะครับคอลลาเจนประเภท 1 และก็ประเภท3นะครับที่ช่วยเสริมสร้างการทำงานของเส้นผมธาตุเหล็กนะครับที่ช่วยลำเลียงออกซิเจนไปสู่เซลล์รากผมนะครับพวกนี้ล้วนแล้วแต่มีความสำคัญทั้งนั้นนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำอาหารเสริมนะครับเป็นตัว Ideal H ซึ่งรวบรวมวิตามิน 21 ชนิดนะครับทุกตัวที่จำเป็นต่อการสร้างเส้นผมเนี่ยได้รวมไว้อยู่ในแคปซูลแล้วนะครับกินเช้าตัวนี้แล้วก็กินก่อนนอนตัวนี้นะครับก็ลูกผมขึ้นเยอะมากถ้าใครสนใจนะครับ add ไลน์ @kruwoody มาได้เลยนะครับแต่ผมมีคำแนะนำให้ครับ